นี่นะครับ ใส่เนื้อที่คลุกกับน้ำมันนะครับ ลงไปนะครับ เบาที่สุดนะครับ แล้วก็ให้เนื้อเขาค่อยๆสุกมาทีละนิดทีละนิดนะครับ เนื้อเขาจะได้นุ่มนะครับ ได้แล้วครับ แล้วก็นี่ครับ ลงไปทอดครับ แป๊บเดียวครับ ได้แล้วครับ กระเทียมครับ ผัดกระเทียมให้หอมนะครับ เสร็จแล้วก็นี่ครับ หอมใหญ่ต้นหอมนะครับ ผัดครับ นี่ถ้าใครไม่ทานกระเทียมไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ผมเคยทำคลิปที่ไม่ใส่กระเทียมไปแล้วนะครับ แล้วก็น้ำซุปครับ แล้วก็เนื้อครับกับพริกนะครับ พริกสามสีนะครับ ปรุงรสชาติครับ พริกไทยครับ ชูรสนะครับ น้ำตาลนะครับ ซอสหอยนางรมนะครับ ผมใช้ของลีกุมกี่แพนด้านะครับ ซีอิ๊วดำครับ ทำง่ายๆครับ ไม่ยากนะครับ แป้งมันครับ ผมใช้แป้งมันฮ่องกงนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเพิ่มความหอมด้วยเหล้าจีนนะครับ นี่ครับราดตามขอบกระทะนะครับ แล้วก็ผัดครับ เนื้อผัดน้ำมันหอยครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ